เอาละครับสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ไก่จ๋ามาแล้วนะครับ กับ
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง
สมนึกสมบัติเจริญ โอ้โห
ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
นี่ครับ สมนึกสัญญานะครับพอร้องไก่จ๋าของสายันสัญญาแล้วก็เป็นสมนึก
หรือลื
สัญญา
มสัญญาที่เคยให้ไว้
อือหื อ ผมว่า
ชาตินี้จะไม่รักใคร
เขามีที่มาที่ไป
ฉะไหนถึงผิดวาจา
แฟนเก่าน่าจะชื่อไก่
โอ้ ย
เขาว่าไก่มีแฟนใหม่
เอ้ย
คงร่ำรวยกัน
ครูสลาครูสลาคิดหนักเลยตอนนี้
ใหญ่ สุขใจอยู่กับเงินตรา
นะครับ ไม้ทองคำกับไม้ปลดหนี้นี่เรียกว่า
แต่ไก่รู้ไหม
เป็นบันไดขั้นแรกที่เขา
เมื่อยามจะยิ้มเต็มหน้า
จะได้ไปพิสูจน์
หัวใจฉันแทบมา
ผลงาน
นอนนอนน้ำตาอยู่นะ
เสียง อันมหาเสน่ห์
ไก่จ๋า
โอ้โห
แม้ว่าฉันต้อง
นับว่าเป็นบุญหูของผมยิ่งนักนะครับวันนี้ได้ฟังแล้วนะครับ
ผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
นี่คือสถานีแห่งความสุข
จงลืมความรักเมื่อวา
โรงกลึงเขาเขียว
น เปรียบเหมื
ศรีราชา สุดยอดสุดยอดนี่ครับนี่ครับโอ้โห
อนกลบรอยช้ำบนกระดาษ
บรรดาแฟนเพลงนะครับติดตาม
รักเขา
รับชมรับฟัง กดไลค์ให้เลยนะครับ กดไลค์ให้เลย
เออไก่จ้า
สุดยอด โอ้โหโห
ให้รัวๆเลย
โห ร้องไห้
คือร้องไห้ร้องไห้
นึกได้แต่ร้องไห้
ร้องไห้เสียน้ำตาเปรียบ
ปล่อยให้ น้ำตาเปื้อนหมอน
หยดหนึ่งน้ำตาลดหยดลงที่นอน
โอ้โหนะครับ เรียกว่า บทเพลงมันซึ้งกินใจจนโอ้โหกล่าวคำเมื่อสักครู่นี้ เรียกว่าตื้นตันใจจนไปไม่ได้เลยนะครับ ต้องโอ้โหต้องรอจังหวะ
ไปไม่ได้แล้ว ข่าวเขาว่าใครมีแฟนใหม่
เอาละครับ อืม
คงร่ำรวยกันใหญ่
โอ้โหนี่ครับใกล้ชิดชัดๆสมนึก
สุขใจอยู่กับเงินตราแต่ไก่รู้ไหม
สัญญา แหบมหาเสน่ห์
เมื่อยามก็ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนอนน้ำตาอยู่นะ
โอ้โหแหบมหาเสน่ห์จริงๆสุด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 สมนึกสัญญา
ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้อง
แหบมหาเสน่ห์
ผิดหวัง
โรงกลึงเขาเขียวส่งเข้าประกวด
ทิ้งฉัน